สวัสดีครับ วิ่งห้าโล เหนื่อยมาก วิ่งห้าโลเหนื่อยมากครับ โอเค สู้ๆ อ่าถึงลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวยังไงผมกลับบ้านไปแล้วก็จะรีบตรวจการบ้านให้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้อยากจะวิ่งให้ถึง เอ่อ สิบโลนะครับ แต่ไม่ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ พักยกก่อน แต่ไม่กดหยุดนาฬิกานะครับ จะสร้างอย่าให้ติดเป็นนิสัย ถ้าเกิดเรากดในกดหยุดนาฬิกาเวลาจิบน้ำเนี่ย เราจะไม่ได้รับผิดชอบเพจที่เราเสียไปครับผม โอเค ก็ ส่งการบ้านไว้นะครับ ส่งการบ้านไว้นะครับ ผมให้ทำให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองไว้นะครับ แล้วก็ผมจะ กลับไปดูให้นะครับ ผมเพราะว่าถ้าเรามีความรับผิดชอบต่อตารางนะครับ เราก็จะวิ่งได้ดีนะครับ ผมอย่าพยายามหลบหลีกตารางนะครับผมนะตารางอาจจะยากง่ายบ้างก็เป็นธรรมดานะครับ ยังไงผมก็ พาไปได้นะครับ แต่ความบาดเจ็บผมก็ใจดีนะครับ คือถ้าให้โฟกัสที่ผมแล้วกัน ผมสามารถผมคิดว่าผมจะแก้ให้คุณไปแข่งขันได้ ถึงแม้ว่ามีบาดเจ็บบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าไปฟังคนโน้นคนนี้มาจนปราศจากที่แบบคือศึกษาข้อมูลมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรียนกับผมแล้วก็จงเชื่อมั่นในตัวผมนะครับผม ได้เหงื่อครับผมดีใจมาก